ศิษย์เก่าอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่พี่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันยังไงบ้างพี่
คุณสัมภาษณ์ผมเรื่องคุก ผมขึ้นไปข้างบนผมยังไม่รู้ว่าคำตัดสินผมจะติดคุกหรือเปล่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเรือนจำใหญ่ ใจกลางกรุง มีทั้งหมดแปดแดน เดิมเนี่ย แดนหนึ่ง คือแดนที่ ถือว่าเป็น วี ไอ พี แต่ในระยะหลังๆคือแดนแปด ทีนี้ ถ้าคุณถามผมลึกลงไปคุณต้องถามว่าการกินอยู่ข้างในเป็นยังไงมี วี ไอ พี จริงหรือเปล่าเรื่องนี้ เป็นคำตอบให้คุณอยู่แล้ว ว่าเรื่องกินหรูอยู่สบายมันเป็นเรื่องเล็ก เพราะอันนี้กินหรูและยังเคล้าเซ็ก ดังนั้นเรามาดูต้นเหตุว่า เพราะอะไรถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น ทุนเทาอย่างที่ผมบอกว่าเป็นทุนที่มีความแข็งแกร่งมหาศาล ผมเรียกทำไมผมก็ไม่เรียกผู้หญิงไทย ก็เพราะผู้หญิงไทยออกไปพูดได้ เรียกผู้หญิงจีน import มา ก็ไม่ต้องพูดอะไรถึงเวลาแล้วกลับ ทีนี้ถามว่าคนในคุกเนี่ย มาร้องเรียน คุณเชื่อว่าเป็นจริงหรือไม่ ผมในฐานะที่อยู่ในคุก ผมเชื่อว่าไม่จริงเหตุผลเพราะอะไร เพราะการร้องเรียนนั้นต้องมีลายลักษณ์อักษร ต้องมีชื่อมีนามสกุล การส่งจดหมายออกจากคุก ทุกฉบับต้องผ่านการเซ็นเซอร์ ดังนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่นักโทษในคุกจะมาร้องเรียนโดยการเขียนจดหมายมีลายลักษณ์อักษร ครั้นจะบอกญาติให้ไปฝากบอก การบอกด้วยปากเปล่ากรมราชทัณฑ์ไม่เคยฟังอยู่แล้ว ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกว่า สายข่าวผมภายในคุกก็คือการแทงกันข้างหลัง มีกระบวนการเพื่อโยกย้ายโละอำนาจเก่าออกหมดอันหมายถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เรือนจำคลองเปรม ทัณฑสถานหญิงกลาง ทัณฑสถานบำบัด ทั้งหมดนั้นอยู่ในคุกพลาซ่าที่งามวงวาน เดิมนั้นอำนาจนี้ ตกอยู่ใน พรรคเพื่อไทย ก็ต้องมีพี่ทวี แต่หลังนักนี้ในด้วยระยะเวลาที่สั้น ก็มีการ ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะถามว่าขนาดกล้าทำเอาผู้หญิงเข้าไปเนี่ย มันคงไม่ได้ทำกันครั้งแรกแล้วจับได้ มันทำกันมาจงเป็นนานเท่าไหร่แล้ว ดังนั้นแสดงให้เห็นในเรื่องนี้ผมจะขอกล่าวสั้นๆก่อนที่จะขึ้นไปว่า เรามีรัฐที่ล้มเหลว เรามีเรือนจำใหญ่ใจกลางกรุงไม่ใช่อยู่ที่บ้านนอกคอกนา เรื่อง วี ไอ พี ที่บอกว่ากินหรูนอนสบายกลายเป็นเรื่องเล็กเพราะมีเหล้าเฮเนซี่มีไวน์มีผู้หญิงเข้าไปเสิร์ฟบริการถึงในคุก มันมีประเทศไหนทำกัน เรามีตำรวจที่มีการซื้อขายตำแหน่งมีคุณหญิงกำมะลอ ที่เล่ขาย ตำรวจด้วยกันถึงขนาดจะต้องกู้เงินสวัสดิการตำรวจเพื่อซื้อขายตำแหน่ง นอกจากนี้คุณธรรมของเรายังไปถึงการเมือง เราไม่เห็นนักการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ มีพลังดูด จับมือหัวล่อต่อกระซิกย้ายพรรค เหมือนย้ายลงเปลี่ยนรองเท้า เสร็จแล้วก็ ภายหลังก็มาทะเลาะกันใหม่เพื่อแย่งกันเป็นรัฐมนตรีรัฐบาล ผมไม่เข้าใจว่าเราในฐานะประชาชนเราได้อะไร นอกจากนั้นแล้วเรายังมีน้ำท่วม ซึ่งถามว่าท่วมใหม่ไหมไม่ใช่ที่เดิมเวลาเดิม และถามว่ารัฐมีความป้องกันอะไรไหม เรามีฝ่ายค้านที่ เอาคะแนนยกให้รัฐบาลเป็นเพื่ออยากจะไปแก้ไขกติกาแล้วไปเลือกตั้งเท่านั้น เรามีองค์กรอิสระ ที่ไม่ได้อิสระจริงเพราะเรามีมือไม่เห็นไปช่วยยกให้สวยกมือให้เป็นองค์กรอิสระแล้วเรียกว่าตัวเองว่าองค์กรอิสระได้ยังไงก็ไม่รู้ ดังนั้น เราเป็นรัฐที่ล้มเหลว จะไปเทียบกับรัฐที่พัฒนาแล้วมันเทียบไม่ได้ อ้าว
อ้ามบอกศาลรอ
ศาลรอแล้วนะเดี๋ยวผมก็อาจจะ ต้องไปที่คุกเหมือนกันนะก็ฝากว่าคุณอวยพรผมให้ขึ้นไปแล้วไม่โดนคุกนะ ถ้าลงมาโดนคุกคุณก็ถามผมได้อีกนะว่าผมต้องเดินทางไปเรือนจำพิเศษเนี่ย นะอ่าแต่ไม่ได้ วี ไอ พี แล้ว เพราะตอนนี้ แต่คุกอ่ะเขาเป็นสไตล์นี้ ถ้ากินกล้วยแล้วบ่นว่ากล้วยเนี่ยดิบเกินไปสุกเกินไปทุกคนไม่ต้องกินกล้วย ถ้าดูทีวีแล้วทะเลาะกันว่าจะดูช่องไหนเขายกทีวีออก ตอนนี้เนี่ย เรื่องผู้หญิงเนี่ย แหมมัน มันสุดๆนะ ถึงขนาดว่ามีผู้หญิงด้วยเนี่ย เดิมเนี่ยเราว่ากินข้าวหรูนี่ก็หนักแล้วแต่หลังๆนี่ถึงขนาดว่ามี เข้าไปเสิร์ฟถึงข้างในเรือนจำเนี่ยด้วยเซ็กเนี่ย
แสดงว่าชูวิทย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องขัดแย้งกัน